สวัสดีจ้า คุณประกรณ์เรายางไปคุณ เที่ยวปารีสอีกแล้วนะคะ ประตูไซจ้าประตูไซ นี่คือประตูไซ จ้ะ มาเบิ่งประตูไซของเขา รถลากะบ่ปานใด รถลากะบ่ปานใดเนาะ ปกติรถลาอยู่นะมื้อนี้ก็จะเต็มเลย จ้ะประตูไซ ฮ้อนแฮงจ้าฮ้อนฮ้อน แดดคักแดดแน่ เขาไว้เข้าไปข้างในมันจะกับพิษคือกัน งามบ่จ้า ตูชัย ในเมืองปารีสจ้า
มีมีอยู่ลาวอันหนึ่ง
มีประตูไซใหญ่ในเมืองปารีสเลยจ้า เนาะ รถลา สมัยตะกี้ก็มาเฮ็ดงานอยู่ในนี่แหล้ว ผู้คน ผู้คนก็บ่ปานใดเนาะ รถลา ไปไปย่างทางนี้ล่ะเฮา จ้ะ เห็นบ่ สวย ออกเหงื่อหายใจบ่ออก อืม ฮ้อนเหงื่อเต็มเบิดเลยจ้าหน้านี่ เนาะ ฮ้อดีหลาย จ้า มาเด้อจ้ามาเที่ยวปารีสผู้ใดอยากเที่ยวปารีสมาเด้อมาเที่ยวน้ำฝรั่งฝั่งโขง จ้ามาเดินด้วยกันร้อนๆอากาศดีๆอากาศหนาวก็บ่ค่อยได้มาเด้อจ้าถ้าหน้าหนาวน่ะอันนี้หน้าร้อนเฮาเลยฮู้ทางมาแต่ว่าก็บ่อยากออกมาหลายดอกจ้ามันได้ปิดผ้าปิดหยังคือเก่าหายใจบ่ออกมันร้อนมันอ้าวจ้าพาพ่อแม่พี่น้องมาเดินเบิ่งจ้ามาเดินในปารีสกันเห็นไหมประตูชัยประตูชัยห่อกันว่าซั่นหายใจก็บ่ออก
อยากติดโรค
บ่ห่อก็บ่ได้จ้าย้าน
เขตปารีสมันระบาดหลาย
ในปารีสนี่แดงเลยจ้าเขตในปารีสนี่สีแดงจ้า
พื้นที่พื้นที่
พื้นที่สีแดงเขตอันตรายในปารีสอันตรายพื้นที่สีแดงเลยจ้ากับไอ้เขตที่เฮาอยู่น่ะจ้าเป็นพื้นที่สีแดงหมดไปเฮามาเฮาก็ต้องระวังจ้า
ร้านอาหารร้านกาแฟก็ยังบ่
ปิดอยู่ตลอด
เออมัน
ร้านขายของร้านอาหารนี่หยังนำหมู่นี้เงียบเบิดเลยจ้าเงียบบ่เปิดเงียบสนิทเลยมาเด้อจ้ามาดูด้วยกันเที่ยวด้วยกันมีใครอยากมาย่างนำบ่จ้าย่างตากอากาศผ้าปิดจมูกมานำเด้อจ้านี่ตรงหน้ามันจ้าตรงหน้าตรงหน้าเต็มเต็มเลยเบิ่งจ้าอันนี้แนวซองเสียเงินแม่นบ่อันนี้แนวซองเบิ่งเสียเงินพร้อมไปขึ้นเด้อ
หยอดหยอดเงิน
อันนี้แนวซองเบิ่งหอไอเฟลโอ้เบิ่งอันบ่ผิดส่งเบิ่งไอ้ประตูชัยต้องเสียเงินหยอดจ้าเสียเงินหยอด
สองยูโร
สองยูโร <laughs>
ส่องเบิ่งอันที่เป็นอันอิหยังก็เป็นลายอยู่นำเป็นลายนำมันน่ะ
เป็นลายเออส่องเบิ่งลายส่องเบิ่งหยังให้มันใกล้ๆ
อืม อืม
สองยูโรจ้ะ
มันสิมันสิเห็นว่าเป็นลายเขาเฮ็ดลายอิหยังเขาเฮ็ดอันรูปรูปอิหยังใส่แหน่ชาติเขาสิย่างอยู่นี่
สอง ฮะจักหน่อยก็ฮอดวันชาติแล้วเนาะ quatorze juillet
อืม
น้อยก็ฮอด quatorze juillet แล้ว แต่ว่าเขาสิจัดบ่ฮึโอ้หน้าผากเหลื่อมมงๆ <laughs> หน้าผากถือกัน
มาร์กดังๆมาร์กดังๆของฝรั่งเศสที่อยู่สิขายอยู่ถนนเส้นนี้ล่ะ
ถูกแดด ถูกแดดหน้าผาก
ยี่ห้อ ยี่ห้ออิหยังดังๆของฝรั่งเศส
จ้ะย่างลงไปในซอยนี่ก็เป็นอันนั้นพวกขาย
ขายห้างขายยี่ห้อดังๆของฝรั่งเศสนะ
ยี่ห้อห้าง ห้างยี่ห้อจ้ะ Louis Vuitton Dior Gucci อิหยังเราต้องย่างลงไป ซอยนี่ ซอยข้างหน้าเรานี่จ้ะซอยประตูชัยนี่แหละเห็นบ่
ธรรมดานี่คนเหยียบกันพุ่นน่ะนี่นะคนย่าง
ปกตินี่คนหลายเด้อจ้าปกตินี่ เข้าร่มก่อนร้อนหน้าผากจั่งสิบ่ได้เหลื่อมแหน่
ยามคือเก่าสุดแดด
<laughs> เหลื่อมคือเก่าถูกแดดเออ
แดดแท้ๆว่าบัดนี้
คันบ่ใส่แว่นมานี่โอ๊ยมึนตาบ่ได้เลยนี่แดดคักเปิดหายใจนิดหน่อย อืม
ก็ถือว่าคนคนอยากคนครึกครื้นอยู่เดะนี่
ปิดต่อปิดต่อเพราะคนอยากก็ยังจะมีอยู่จ้ะนี่ล่ะซอยนี่ล่ะจ้ะซอยลงไปนี่ซื้อของยี่ห้อทั้งนั้นเลยจ้ะมาเด้อผู้ใดสิเอาของยี่ห้อมาทางนี้มาย่างไปซอยนี้เด้อจ้าใครอยากได้ต้นไม้ท้องฟ้ารถลาตึกเขาบ้านเมืองเขาเห็นบ่เบิ่งเอาจ้าในกรุงปารีสเป็นจั่งใดใจมันเลยล่ะจ้าตรงนี้ ถนนหนทางรถลา เฮาบ่กล้าถ่ายหลายเด้อจ้ะคนย่างหลายย้านเขาว่า ถนนเฮาก็ถ่ายบ่ได้หลายจ้ะรถหลายเขาสิว่าให้ เฮาย้าน เฮ้ยถูกป้ายรถเขาอิหยังจั่งซี้นะจ้ะ ก็เลยได้ถ่ายแบบนี้เอาจ้ะ เดี๋ยวก็ถ่ายเจ้าของแหน่เดี๋ยวก็ถ่ายวิวแหน่จ้ะ ผู้คนมัน มันหลายมันก็ถ่ายยากจ้ะ เขาสิว่าเฮาย้านว่าให้เฮาถ่ายเอาเขาจั่งซี้นะ